อย่าลืมกดติดตามและสั่นกระดิ่งกันด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่ช่อง
คิดดีทีวี
เราสองคนนะคะจะมาทำชุดหุ่นยนต์ Transformer นะคะ วันนี้ทำชุดอะไรคะน้องดีเจ
Optimus Prime
เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะคะว่าทำชุดหุ่น Optimus Prime เนี่ยมีวิธีการทำยังไงนะคะ ไปดูกันดีกว่า เย้ ขั้นแรกนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมานี่เลย มาวัดตัวแบบของเรากันก่อนนะคะ นี่ จากนั้นนะคะเราก็วาด ตรงนี้นะคะ บริเวณด้านนี้ให้เป็นวงกลม อ่า นี่นะคะ ก็จะได้เป็นรูกลวงๆกลมๆแบบนี้นะคะ จากนั้นค่ะ เราก็กะตรงนี้ด้านข้างนะคะ ก็จะทำเป็นช่องที่แบบสอดแขนได้นะคะ ก็วาดไปเป็นวงกลม ในการทำชุดนะคะ เด็กๆก็ให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยทำดีกว่านะคะ เพราะว่าการใช้คัตเตอร์ต่างๆในการตัดเป็นของมีคมนะคะ ก็ถ้าทำเองทำไม่ได้เนี่ย เดี๋ยวอาจจะเกิดอันตรายได้นะ เราก็จะตัดด้านล่างตรงนี้ออกนะคะ อ่า นะคะ ดูแล้วเนี่ย มันก็จะเป็นลักษณะนี้ กล่องหนึ่งใบ ตรงนี้เป็นหัว ตรงนี้เดี๋ยวเราจะทำเป็นด้านหน้า นี่นะคะ ด้านข้างทั้งสองข้างก็จะเอาไว้สอดแขน ส่วนด้านล่างก็จะกลวงแบบนี้ อ่า เราจะให้ตัวแบบของเราเนี่ยใส่หัวลงไป ชึบ
โอ้โห
อ่า นี่ใส่แขน ใส่แขน
โอ้โห
ใส่แขนด้านนี้ อ่า น้องดีเจหันหันหลังหน่อย หมุนหน่อย หมุนหน่อย นี่มันก็จะมีเป็นเป็นปีกอยู่แบบนี้นะคะ ด้านหลัง เดี๋ยวเราจะมาทำขาของ Transformer กันก่อนแล้วกันนะคะ อันนี้ก็คือเป็นกระดาษหามาจากแบบซื้อโคมไฟมานะคะ นี่ ตัดออกตรงนี้นะคะ ตัดตรงนี้ออก เมื่อได้กระดาษแบบนี้แล้ว อ่ะ น้องดีเจใส่เข้ามาข้างหนึ่ง ชึบ นี่ อ่ะ น้องดีเจใส่อีกข้าง ชึบ อ่า ตอนนี้ก็เริ่มเห็นเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วนี่ แล้วก็เราเนี่ยจะใช้กระดาษลัง อีกลังหนึ่งนะคะ มาทำเป็นหุ่นด้านหลังนะคะ อ่า นี่นะคะ เราก็จะครอบลังแบบนี้นะคะ อ่า แล้วก็ใช้สกอตเทปนะคะ แปะยึดระหว่างตรงนี้ ให้น้องดีเจหมุนตัวให้ดูก่อนหมุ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 นอ่าด้านหลังมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ นี่ อ่ะคราวนี้เรามาแปลงร่างเป็นรถกันอ้าว แล้วก็เดี๋ยวเรานะคะก็จะทำล้อติดตรงบริเวณที่ขาตรงเนี้ย นะคะ เอาละเดี๋ยวเราขอเวลาในการไปทาสีแล้วก็ทำล้อให้กับเจ้า Transformer เอ่อ Optimus Prime คันนี้กันก่อนนะคะเรียกได้ว่าแบบไปตกแต่งไปอะไรก่อนให้สวยงามนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าแบบเวอร์ชันจัดเต็มเนี่ยเป็นยังไงนะคะรอสักครู่เดี๋ยวจะได้ดูแน่นอน
optimus โผล่หัวออกมา
เอาละค่ะตอนนี้เราก็เอารถไปตกแต่งนะคะทาสีเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ให้ดูอันนี้ก่อนละกันนะคะอันนี้ที่เป็นขานี่แล้วก็เอาตกแต่งมานะคะติดล้อมาให้ด้วยนี่ต่อไปเจ้ารถตัวนี้นะคะนี่ เราก็ที่เอากระดาษลังสองอันมาติดกันเมื่อสักครู่นะคะ นี่เอาล่ะเดี๋ยวลองให้น้องดีเจใส่ดูนะคะว่าออกมาแล้วนี่จะเป็นยังไงมาเลย เป็นไงมั่งครับ Optimus Prime
ข้อข้ออยากแปลงร่างเป็นชุด
โอเคอยากแปลงร่างเป็นรถงั้นแปลงเลย
เป็นยังไงกันบ้างนะครับเพื่อนๆชอบกับคลิปนี้กันหรือเปล่านะครับใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ในช่องคิดดีทีวีด้วยนะครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะแล้วก็ใครที่อยากจะทำชุด
Optimus Prime แล้วก็ชุดบับเบิลบี
อ่าก็ลองเอาไปทำกันดูแล้วกันนะคะสำหรับวันนี้เราสองคนก็คงจะต้องลาไปก่อนแล้วนะคะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้ามีอะไรมาทำให้ดูอีกอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย